สวัสดีครับผมทนายเดชาวันนี้มาศาลแพ่งนะครับ นะมาเจอคดีฟอกเงินผมนั่งฟังอยู่นะครับอยากจะมาเตือนภัยให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับใครที่ชอบติดต่อกับพวกมิจฉาชีพคนที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายคนชั่วคนโกงคนสีเทาแชร์ลูกโซ่เจ้าของบ่อนการพนันระวังนะครับ เวลาคนเหล่านั้นถูกดำเนินคดีฉ้อโกงแล้วเนี่ยนะถ้าคนพวกนั้นมาติดต่อมีเส้นทางเงินเงินเข้าเงินออกไม่ว่าจะให้ยืมนะกู้ยืมซื้อขายที่ดินหรืออะไรต่างๆนะครับ นะใครที่มีเส้นทางเงินติดต่อกับพวกมิจฉาชีพหรือพวกทำธุรกิจสีเทาคนโกงชาติบ้านเมืองทั้งหลายเนี่ยก็จะถูกดำเนินคดีแพ่งในความผิดฐานชอบในความผิดเกี่ยวกับเรื่องการฟอกเงินแล้วก็จะต้องถูกฟ้องนะเพื่อให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินนะครับวันนี้มาเจอหลายคนนะครับถูกดำเนินคดีเพราะฉะนั้นก็มาเตือนภัยว่าคบคนนะครับอย่าคบคนชั่วเป็นมิตรอย่าทำธุรกิจอย่าอะไรต่างๆกับคนชั่วคนเลวแล้วก็จะซื้อซื้อที่ดินก็ต้องดูว่าคนขายซื้อมาจากโจรหรือเปล่า นะถ้าซื้อมาจากโจรเราก็จะโดนลิฟที่ดินคืนไปเป็นของหลวงซะนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ทนายเดชาด้วยนะครับจุกรูจุกรูเตือนกันทุกวันแล้วนะจ๊ะ